ตอนที่ 265 ความกว้างของพื้นที่ในหุบเขาฝังอสูรนั้น มันทำให้หลินเทียนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันไม่เหมาะกับชื่อของมันเลยแม้แต่น้อย แถมที่นี่ยังไม่ใช่หุบเขา หรือช่องแคบอะไรนั้นเลยแม้แต่น้อย เขาได้แต่ส่ายศีรษะก่อนจะก้าวเดินออกไปตามทาง เอ้ย ภายในนั้นบรรยากาศเงียบสงบ ขณะที่ลมเย็นๆพัดผ่านมา หลินเทียนได้เดินย่ำเท้าเข้าไปบนพื้นดิน ขณะที่เขามองลงไปและพบว่ามันมีสีแดงเจือปนบนพื้น ก่อนที่เขาจะมองไปบนท้องฟ้า และมองไม่เห็นอะไรนอกจากหมอกหนา ให้พูดกันตามตรงแล้ว พื้นที่แบบนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดมากๆ หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง หลินเทียนก็เดินเข้าไปยังส่วนลึก ขณะที่ได้ยินเสียงคำรามของสัตว์อสูรส่งออกมา และตอนนี้เองเขาพลันหยุดเท้าลง ก่อนที่จะหันกลับไปมองด้านหลัง ณ ตรงนั้นมีกลุ่มคนกำลังใกล้เข้ามาด้วยความเร็วที่สูงมากพริบตานี้เองที่คนเหล่านั้นหยุดห่างออกไปจากเขาประมาณ 10 เมตร ซึ่งนำมาโดยชายหนุ่มสองคน หนึ่งในนั้นเป็นศิษย์ของมู่หง หรือก็คือไปยุนเฟย ส่วนอีกคนนั้นเป็นชายหนุ่มชุดคลุมสีเทา แถมกลิ่นอายของเขาที่ปลดปล่อยออกมา ยังแข็งแกร่งกว่าไปยุนเฟยอีกด้วย แน่นอนว่าจะต้องเป็นศิษย์หลักของนิกายร้อยหลอมอย่างแน่นอน เมื่อเห็นว่าหลินเทียนหยุดนิ่งอยู่กับที่ ด้วยสีหน้าที่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร ไปยุนเฟยก็ได้แต่ถามออกมาด้วยสีหน้าที่ตกต่ำลงว่า เจ้ากำลังรอพวกเรางั้นหรือ ฮึแล้วเจ้าคิดว่าไงล่ะ หลินเทียนได้ตอบกลับไปอย่างไม่แยแส หลังจากที่ผ่านการฝึกฝนจากเฒ่าขี้เมามากว่า 10 วัน แม้ว่าระดับพลังของเขาจะไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าจิตสัมผัสของตัวเขาเองกลับแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเหยียบเข้ามาในที่แห่งนี้ เขาก็สัมผัสได้แล้วว่ามีกลุ่มคนสะกดรอยตามเข้ามา ดังนั้นหลังจากที่เขาคิดถึงสีหน้าเสียยิ้มของผู้อาวุโสนิกายร้อยหลอมแล้ว เขาก็พอสรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ในทันที สีหน้าของไปยุนเฟยได้หม่นหมองลง ก่อนจะพูดออกมาว่า ไอระยำอย่าได้อวดดีให้มันมากนัก เขาได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่ดุร้าย เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาพ่ายแพ้กับอีกฝ่าย เมื่อครั้งที่ไปขอตัวหลินเทียนที่นิกายอาทิตย์ผ่านฟ้า หลังจากนั้นไม่นาน อาจารย์ของเขามู่หง ก็ได้ตกตายลงด้วยน้ำมือของอาจารย์หลินเทียน จึงได้ทำให้จิตสังหารของเขาที่มีต่อหลินเทียนนั้น ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากๆ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเกลียดข้าจริงๆเลยสินะ หลินเทียนได้ยิ้มออกมาจางๆ พ่ายแพ้กับหลินเทียน แถมอาจารย์ของเขาก็ยังตกตายภายใต้น้ำมือของอาจารย์หลินเทียน แล้วจะไม่ให้เขาเกลียดได้ยังไงกัน ชายหนุ่มในชุดสีเทาที่อยู่ข้างๆก็ได้ส่ายศีรษะพร้อมกับพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า ไปยุนเฟยนะไปยุนเฟยเจ้านี่สงบสติไม่ได้เลยสินะ หยวนโจเจ้าอย่าได้ลืมสิว่าแม้อาจารย์ของเจ้าจะไม่ได้ตายแต่ก็ถูกอาจารย์ของมันตัดแขนจนขาดนะไปหยุนเฟยได้พูดออกมาสีหน้าของหยวนโจได้ตกต่ำลงขณะที่เขารีบสงบสติลงแล้วพูดออกมาว่าก็ยังดีกว่าถูกฆ่าตายนั่นแหละ นี่เจ้าไปหยุนเฟยถึงกับโกรธจัดขึ้นไปโดยทันทีหลินเทียนได้แต่มองออกไปและอดที่จะส่ายศีรษะเพราะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เขาได้มองออกไปพร้อมกับพูดว่าจะทะเลาะกันก็ไปทะเลาะกันในนรกแล้วกันอย่ามาทำให้ข้าต้องเสียเวลา หลังจากพูดจบแล้วเขาก็ได้ก้าวออกไปหยวนโจได้ดีตาลงขณะพูดออกมาว่าไปยุนเฟยข้าว่าคำพูดของเจ้าก่อนหน้านี้เป็นเช่นนั้นจริงๆเจ้านี่มันอวดดีจริงๆเลยนะกำลาบมันซะ ไปหยุนเฟยได้พูดออกมาอย่างเย็นชาครั้งนี้เองที่หยวนโจและผู้เชี่ยวชาญกว่า10 คนได้พุ่งออกไปพร้อมๆกับกระบี่ของพวกเขา ผู้คนเหล่านี้ล้วนแต่อยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ด้วยกันทั้งหมดดังนั้นขึ้นกระบี่ที่ส่งออกมาจึงแฝงไปด้วยจิตสังหารอย่างเข้มข้น หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าราบเรียบออกมาขณะต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาเขาได้เหวี่ยงกระบี่เพื่อส่งร่างของชายคนหนึ่งกระเด็นออกไปไกลในทันทีหลังจากนั้นเขาก็ได้ยกเท้าขึ้นและเตะลอยเคว้งออกไปอีกคนเช่นเดียวกัน ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าหนีในตอนนี้แล้วข้าจะไม่ฆ่าหากว่าข้าลงมืออีกอย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน เขาได้พูดออกมาอย่างราบเรียบ ฆ่ามันซะเสียงหนึ่งดังออกมาขณะผู้เชี่ยวชาญนับ10 คนได้กระโจนเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็วคนเหล่านี้ไม่มีใครอ่อนแอเลยแม้แต่น้อยดังนั้นพวกเขาจะกลัวการต่อสู้นี้ได้อย่างไร หลินเทียนได้แต่ส่ายศีรษะพลางพูดออกมาว่าน่าเสียดายจริงๆเสียงกระบี่คำรามได้ถูกส่งออกมาพร้อมๆกับภาพกระบี่นับร้อยเล่มกระบี่วายุสถาน ฟุบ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  เลือดได้สาดกระจายออกไปขณะที่ร่างหลายร่างได้ทรุดตัวลงกับพื้นทักษะนี้เป็นของเขตแดนหล่อหลอมร่างกายเท่านั้นและแม้ว่ามันจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแต่ก็ต้องดูว่าใครเป็นผู้ใช้มันตอนนี้หลินเทียนอยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่4แล้วดังนั้นกระบี่เดียวสามารถสังหารผู้คนไปกว่า13คนพร้อมๆกันนี่มันพริบตานี้เองที่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่กำลังรายล้อมเขาอยู่ก็ถึงกับผงะไปด้วยความกลัวแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่ตกตายรอบๆนั้นจะเป็นเพียงแค่เขตแดนชีพจรเทวะทว่ากระบี่เดียวนี้กลับทำได้ถึงขนาดนี้มันน่ากลัวมากๆพวกเจ้ายังจะทำอะไรกันอยู่อย่าได้ลืมคำสั่งของผู้อาวุโสสิจับมันมาให้ได้ ไปยุนเฟยได้พูดออกมาอย่างเย็นชาไปยุนเฟยนั้นเป็นศิษย์หลักนิกายร้อยหลอมดังนั้นจึงได้มีสถานะที่สูงมากๆและเมื่อได้ยินคำพูดของเขาแล้วผู้เชี่ยวชาญกว่า20คนที่เหลืออยู่ก็ได้เคลื่อนไหวออกไปอีกครั้ง หลายๆ คนได้สำแดงทักษะของตัวเองออกมา ขณะที่ปลดปล่อยพลังฉีออกมาอย่างบ้าคลั่ง หลินเทียนได้ยกกระบี่ของเขาขึ้น พร้อมฟาดฟันคลื่นกระบี่สายฟ้าออกไปโดยรอบ ฟุบฟุบฟุบ เมื่อใดที่กระบี่ได้เข้าประชิดร่างของผู้เชี่ยวชาญแล้ว พวกเขาล้วนแต่ตกตายกันทั้งหมดพริบตาเดียวนี้เอง ผู้เชี่ยวชาญหลายสิบคนที่กระโจนเข้าใส่เขา มีเหลือรอดเพียงแค่11คนเท่านั้น ณ ตอนนี้พวกเขาที่เหลืออยู่ได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา ขณะที่มองไปยังสัตว์ประหลาดตรงหน้า เพียงแค่การโจมตีสองครั้ง เกือบสังหารพวกเขาจนหมดสิ้น นี่มันต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกัน พวกเขาไม่สามารถต่อต้านได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อจ้องมองไปยังหลินเทียนแล้ว พวกเขาก็อดที่จะถอยร่นกลับมาไม่ได้ เพราะการโจมตีสองครั้งนี้มันฝังลึกเข้าไปในจิตใจของพวกเขา ไอ้ระยำถอยกลับมากันทำไม ไปหยุนเฟยได้ส่งเสียงออกไปอย่างดัง แต่ว่าศิษย์พี่ไป เขาหลายๆ คนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ฟาดฟันออกมาแค่สองครั้งกลับทำลายความใจสู้ของพวกเขาไปทั้งหมด พวกเขาทั้ง 11 คนได้แต่ยืนตัวสั่นโดยไม่กล้าทำอะไร ณ ตอนนี้หลินเทียนได้ยกกระบี่ของเขาขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับพูดออกมาว่า ข้าให้โอกาสพวกเจ้าไปแล้ว ข้าจะไม่มีทางให้อภัยศัตรูอย่างแน่นอน แม้ว่าอีกฝ่ายจะมีจิตใจสู้หรือไม่ก็ตาม คลื่นกระบี่สายฟ้าเปลวเพลิงได้ถูกส่งออกมามากมายกว่า10เล่ม ขณะที่มันพุ่งเข้าใส่พวกเขาทั้ง 11 คนพร้อมๆกันพริบตานี้เองที่นอกจากไปหยวนเฟยและหยวนโจแล้ว คนอื่นๆล้วนแต่ตกตายด้วยกันทั้งหมด ข้าละสงสัยจริงๆ หลินเทียนได้มองไปยังทั้งสองคนพลางพูดต่อว่า พวกเจ้าอยากจัดการกับข้าไม่น่าจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาแค่นี้ ยกตัวอย่างเช่น กัวชิวงั้นหรือ จะส่งคนที่อ่อนแอมาตายทำไมกัน หรือว่าผู้อาวุโสของพวกเจ้าโง่กันไปหมดแล้ว เพราะก่อนหน้านี้หลังจากที่เขาได้สำรวจกัวชิว นั่นมันก็ทำให้เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันในทันที เพราะอีกฝ่ายนั้นแข็งแกร่งจริงๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ไปหยุนเฟยและหยวนโจก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกต่ำออกมา เจ้าคิดว่าพวกข้าอ่อนแออย่างนั้นหรือ หยวนโจได้แต่ตอบกลับไปโดยสีหน้าที่เย็นชา ไปหยุนเฟยเองก็ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนโดยสีหน้าที่เป็นประกายเย็นเยือก ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่พวกเจ้าไม่ใช่คู่มือของข้า อย่างมากพวกเจ้าก็อยู่ในระดับที่สูงกว่าพวกนั้นเล็กน้อยเท่านั้น หลินเทียนได้ตอบกลับไป คำพูดเหล่านี้ถึงกับทำให้ไปหยุนเฟยและหลวนโจมีสีหน้าเย็นชายิ่งกว่าเก่า อายุเท่านี้แต่จองหองขนาดนี้ นี่มันจะต้องถูกสั่งสอนแล้วจริงๆ หยวนโจได้ก้าวออกไป ขณะที่เขาปลดปล่อยแรงกดดันของเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่5ตอนปลายออกมา พร้อมถึงพูดต่อว่า ข้าจะให้เจ้าได้รู้เองว่าข้าแข็งแกร่งขนาดไหน ไปหยุนเฟยเองก็ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าหยวนโจระวังไว้ด้วย แม้ว่ามันจะอวดดี แต่มันก็แข็งแกร่งจริงๆ ที่สำคัญคือมันขโมยทักษะลับของนิกายพวกเราไป แถมยังสามารถควบคุมกระบี่ได้กว่า 15 เล่ม ขโมยไปแล้วยังไง เจ้าที่แพ้กับมันเกิดความฝังใจจริงๆเลยนะ หยวนโจได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่รุนแรงออกมายิ่งกว่าเก่า ขณะที่เขาก้าวออกไปและพูดออกมาอย่างเย็นชาว่า อีกอย่างด้วยเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่ 4 จะทำอะไรได้ หลินเทียนได้กวาดตามองออกไปทางหยวนโจเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะยิ้มออกมา เขาได้พุ่งออกไปตรงหน้าของหยวนโจในพริบตา ก่อนจะส่งผลทำให้ท่าทางของอีกฝ่ายเปลี่ยนไปอย่างมาก นี่เจ้า เสียงตบถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่ร่างของหยวนโจปลิวกระเด็นออกไปในทันที ข้าตบเจ้าได้แล้วยังไงล่ะ หลินเทียนยังคงยืนมองออกไปอย่างราบเรียบ ขณะที่พูดออกมาว่า แล้วข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงมันคืออะไร หลังจากนั้นเขาก็ได้พุ่งเข้าประชิดร่างของหยวนโจ พร้อมทั้งเตะอัดไปที่หน้าอกของอีกฝ่าย แล้วพูดต่อว่า ความแข็งแกร่งคือความสามารถที่สามารถต่อกรกับระดับที่สูงกว่าได้ แล้วจัดการอีกฝ่ายได้ยังไงล่ะ บุ้ม ร่างของหยวนโจได้ปลิวกระเด็นออกไปอีกครั้ง เสียงกระบี่คำรามได้ถูกส่งออกมา ขณะที่ไปหยุนเฟยกำกระบี่เอาไว้แน่น หลินเทียนนั้นยังคงไม่ได้หันกลับมา ขณะที่กลีบดอกบัวหิมะมากมาย ได้พุ่งเข้าไปยังศีรษะของไปหยุนเฟยที่อยู่ด้านหลังของเขา ไปหยุนเฟยได้แต่โห่ร้องออกมาอย่างน่าสังเวช ขณะที่กระบี่ตกลงไปบนพื้น และชักกระตุกอยู่หลายครั้ง หยวนโจได้แต่ลุกขึ้นมา และมองออกไปด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ เจ้าทำอะไร ก่อนหน้านี้เขาไม่เห็นเลยว่าหลินเทียนได้ทำอะไรไปหยุนเฟยแต่ว่าอีกฝ่ายกลับร้องโหยหวนออกมาไม่หยุดหย่อน และทำให้เขารู้สึกขนหัวลุกกับภาพตรงหน้าเหล่านี้ เจ้าคิดว่าข้าจะบอกเจ้าอย่างนั้นหรือ หลินเทียนได้ตอบกลับไป ขณะที่เขาพูด เขาก็ได้ฟาดฟันกระบี่สายฟ้าออกไปทางหยวนโจในทันที สีหน้าของหยวนโจได้เปลี่ยนไปเป็นโกรธจัด ก่อนที่เขาจะรีบเบี่ยงหลบออกไปอย่างรวดเร็ว ข้าจะตัดแขนตัดขาของเจ้า แล้วเอาไปส่งให้กับผู้อาวุโส หยวนโจได้พูดออกมา หลังจากพูดจบแล้ว เสียงคำรามของกระบี่อย่างดัง ก็ถูกส่งออกมา พร้อมๆกับกระบี่ทั้ง 13 เล่ม ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ไปหยุนเฟยผู้มีดวงตาห่อเลือด ได้เรียกเอากระบี่ออกมาอีก 13 เล่มเช่นเดียวกัน พวกเขาสองคนได้ลงมือพร้อมๆกัน ขณะที่ส่งการโจมตีเข้าใส่หลินเทียน กระบี่ 26 เล่มนี้ได้สั่นไหวออกมา พร้อมทั้งปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมด หลินเทียนได้แต่ฉีกยิ้มออกมา ขณะที่เหวี่ยงกระบี่ออกไปอย่างช้าๆ แต่มันกลับรุนแรงอย่างมาก สายลมกระหน่ำ น้ำเสียงราบเรียบถูกส่งออกมา ขณะที่ก่อเกิดเป็นพายุเพลิงขึ้นข้างกายของเขา ก่อนจะถูกกวาดออกไปทางกระบี่ทั้ง 26 เล่มที่กำลังพุ่งเข้ามาจนต้องกระเด็นออกไป และในตอนนี้เองที่ร่างของหลินเทียนได้เลือนหายไป ก่อนที่กระบี่ยาวจะแทงทะลุหัวใจของหยวนโจพลางพูดออกมาว่า เห็นชัดหรือยังล่ะ นี่ล่ะคือความแข็งแกร่ง